กระผมเป็นสามเณรอยู่วัดในต่างจังหวัดครับ เรียนกศน.ควบกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ขอความกรุณาเรียนถามพระอาจารย์ว่ามีสอบเดือนนี้กระผมต้องนุ่งห่มอย่างไร ปฏิบัติตนอย่างไรให้สมกับสมณะสารูปครับ ดีมากเลยสามเณร ออกไปข้างนอกต้องไปเจอเจอผู้คนนี่นะ แล้วตั้งใจอยากจะปฏิบัติตัวให้ดี ให้สมสมณะสารูปเนี่ยเป็นความคิดที่ดีมากที่ถูกต้องขออนุโมทนาด้วย วิธีการคือนุ่งห่มให้เรียบร้อย จะห่มดองเลยก็ได้จีวรจะได้ไม่หลุดไม่ลุ่ยนี่นะ ห่มดองอะไรให้เรียบร้อยเลยเนี่ย แล้วก็ดูแลร่างกายให้สะอาดสะอ้าน ย่ามทุกอย่างก็ซักให้สะอาดนะ แล้วก็ไปแล้วเนี่ยเราอย่าไปเอิกกระเริกกับเฮฮากับใครเขานะ ตั้งแต่เดินเนี่ยก็มีสติอยู่กับตัว ตระหนักอยู่ตลอดว่าเราเป็นสามเณร เป็นเหล่ากอแห่งสมณะ พอใจเราตระหนักอย่างนี้ อาการกิริยาทางกาย หรือว่าความสำรวมทางวาจาที่เราแสดงออกไป จะสร้างความศรัทธาให้กับ ผู้ที่ได้พบเห็นได้ แม้จะเป็นสามเณรก็ทำได้ สามเณรนิโครธเนี่ยไปบิณฑบาตด้วยการสำรวมอย่างนี้ยังสร้างความศรัทธาให้กับพระเจ้าอโศกมหาราช จนหันมานับถือพระพุทธศาสนา แล้วทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นการใหญ่ได้เลย ขอให้สามเณรประสบความสำเร็จในการเรียน ต่อไปบวชเป็นพระ แล้วเป็นอายุพระพุทธศาสนาต่อไปนะ